สวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆจังหน่อยพี่น้อง สิไปอัน สานจั่นบ้านเบาหน่อย รถสตาร์ทบ่ติดพี่น้องโอ้ย เอาว่าสิเอาปลาไปสาพร้อมพี่น้องให้ทีมงานสาเนาะครับเนาะ มื้อเช้านี้ เราเอมานปลา นี่ครับปลาสาเฮาพี่น้อง นี่ สองตัว ไปทีมงานพุ่นละครับบ้านเบาน้อยพุ่นละครับผม ตุ่มโฮมกันอยู่พุ่นมื้อนี้เพราะว่าสิเอาจันให้แล้วพี่น้อง ให้ลุงใหญ่มารับ <laughs> โทรไปแล้วเอา โอ้ยรถก็ได้พี่น้อง ตอนนี้ <coughs> ลุงใหญ่กำลัง เอามอไซค์มาหับอยู่พี่น้องเอ้าใส่ถุงนี่ละครับไป ลุงใหญ่มาหับแล้วพี่น้องเปลี่ยนรถเปลี่ยนคัน
สวัสดีครับ <laughs> ใส่หน้ารถนี่บ่หน้ารถก็ได้
<laughs> ไป เออแม่น้องนุ่นเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ดูคุณเด้อมื้อนี้มีหยังเนาะ
นะ เอาป่าเอาอันกุ้งหันให้ปลา แล้วปลาเขาเอาไป้ซะ
โอ มีทั้งกุ้งมีทั้งปลา
อืม
โอ้ยบ่เอหมานมื้อนี้นะ
ไปโต๊ะ
เออไปซะช่วยเขา
ไปโต๊ะครับ
กับเขาเมนู อืม
โอ้ไปส้มอย่าดอนพอดีนะ
อ่า
โอ
อ่ากุ้ง
้กุ้งก็ได้ตัวบักใหญ่ค่ะ
มันไอ้บางกุ้งข้าวนะ
อ่าข้าวเนาะ
เออกุ้งข้าว
ป้ามีแต่บักใหญ่ๆ
ใหญ่เนาะ
อืม
ไปสอนบ่มาแรกค่ะ
ป้าหนังแห้งไรเนาะ
เออน้ำแห้งว่ะ
ไปสอน
อะไรเนาะ
เออ อาทิตย์มาเด้อจะไปสอนกุ้งแล้วเด้อ
เบาหน่อยเคลียร์เรียบร้อยครับเช้านี่เบาหน่อยตื่นแต่เช้ามา เมื่อวานเบาแอมัดเนาะ ฟาลี่เรียบร้อยพี่น้อง ฟาลี่เหลือแต่ทักนี่ครับนี่มื้อนี้ก็สิพากันทักนี่แล้วก็ใส่สาย นะครับเนาะ ใส่หัวสร้าง อันนี้ก็สิได้เริ่มนะ เบาแอเคลียร์ ขยะจักบึดจักข้าว จะได้ว่างจัน แล้วแล้วมื้อนี้ มีแห้งใจแล้วเนาะ
ทวงละ
<laughs>
โอ้ โอ้ยเฮ็ดเวียกเนี่ยก็หยุดก่อนได้นะ บ่เฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วเป็นยางไปนะ จะไปห่วงหน้าห่วงล่างนะนี่แล้วจะสี่เส้นนะกับแปดเส้นห่างใช่ไหมตอนหนึ่ง แปดเส้นก็ไปลงน้ำอยู่ได้ห้าสิบสามเนาะ
โอ้
ดูไปนะ น้ำพุดเหมือนกับกลางรู้ป่ะ ตัดถึงแล้ว
บ่ได้ตัดจักอันเลยเฮานะ แต่ว่าที่เอาหม่องมัน ข้ามพันบัดเนี่ย
อืม
หมายอัน
กลางได้บ่
เออ กลาง
รถน้ำหลวงมันปีนี้นะ
ดวงงามเนาะ
หลวง โอ้ค่ำดีจังแต่อย่างนี้นะ ต้องได้ทางปีนี้เขาว่า หก
ทางมันใจดีเสียเขาเนี่ย บ่ซั่นก็เยียบเยียบลงในน้ำน้ำนั่นนะ
มันห่อใส่มันแก้วผมตันได้ดูดิ
อืม
เออป้าเอา
มันได้ละเอ้ย ลึกกึบลึกกึบเด้อ เศร้าสั่นบึนบึนคือกันว่านะเนาะ
นั่นแหละใส่บะเจี๊ยบมันก็สั่น
ใส่บ่แจ๊บ ใส่บ่แจ๊บ เอาของต้องนะใส่ปีแรกอะว่าสั่นบึนบึนนายว่านะ
โอ้สันเท
สั่นเฮ้ ว่าโทษน้องว่าตัวใหญ่ๆฉันเป็นบักโดซะมา
ก็น้อย แรงไปไล่หมอกันที่ปัดตับนอกนี่ กาข้องที่ห้าครัว
เออพญามันนั่นนะ แม่นบ้านนี่ราคานะไอ้ตรงนี้ ราคาสามล้าน
ประมาณทุ่มนะ
อายุผู้ยกไหวอ่ะ
ดีแล้วของเฮียเฮียไอ้ เป็นหนึ่งนะ
กำลังดีแท้ก็ดี
มักที่ได้มักที่เขียวที่แดงที่น้ำเงินมีเบิด
มันมีกระท่อมแล้วรอบแก่หนักนิดนึง
อ่าแม่น้องนุ่นขั้วปลานี่แหละครับปลาลาปลาซ่าเฮาครับมื้อนี้เนาะครับเราผู้ซอยเด้
เออแล้วอาบน้ำอยู่ได้หรอ
บอกเอา แม่ครัวเพิ่นกำลังเยี่ยนหมาพี่น้องให้เพิ่นเฮ็ดท่านเนาะครับเนาะก็สิเฮ็ด ซา ซาให้เลยนี่พี่น้องกินแซ่บๆแล้วก็อีต้มหัว อืม ไม่แค้นเสือแม่น้องไผได้กลับมาได้ซื้อไม้แท้แล้วพี่น้อง เอาออกมาใส่แล้วเออ
ต้นไว้มันกี่ละสิบสองอ่ะมันกี่ละโลเนอะ
ได้ไอ้โอ้ไอ้บ่ลืมสูตรบ่ไอ้ บัดน้องเฮ็ดนี่ก็ยังลืมสูตรอยู่จักไผเป็นไผล่ะพี่น้องเบิ่งเอาแต่เสือเกาะเอาอ่าบ่าวแอเสือเกาะสีชัดเจน ของบ่าวน้อยนี่ใส่สีขาว แล้วแล้ววันนี้พี่น้อง
อ๋ออยู่แล้ว
อืม นี่ ใส่กลไกพี่น้อง บ่าวน้อยผ้าเอื้อนว่าง่วงสร้างว่าซั่นว่า
พร้อมล่าละ
<laughs> ง่วงสร้าง ง่วงสร้าง
ออกปากแล้ว
เออ วัดอย่างดี โอ้ยมันตัวใหญ่เด้อไอ้เอาตัวใหญ่ๆเด้อ
ใหญ่ตัวนั้นบอกว่า
โอ้ตัวน้อยก็เอาเอาดูดู <laughs> เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยให้ยำได้ก็ได้ตัวน้อยนะตัวใหญ่นะหายากอ่ะ อ๋อผูกไว้เรียบร้อย แม่บ้านเฮ็ดกับเขาวอยู่ครับทางแม่บ้าน พากันเฮ็ดเสาจันต่อครับ เพราะว่าแล้วแล้วบ่าวแหก็สิเก็บไปไว้บ้านย่าก่อนครับ เพราะว่าก็ บ่แน่ใจเนาะครับว่าสิได้เดินทางไปหาแม่น้องไผบ่ ถ้าว่าแม่น้องไผว่า เฮ็ดได้วานได้บ่าวแหก็สิบ่ได้ไปก็สิได้ลงน้ำเลยพี่น้องเนาะครับเนาะเพราะว่าระดับน้ำมันได้รอแต่น้ำเปลี่ยนสีมาพี่น้อง อืม ไปะแม่ ทีมงานเขาเจ้าเอื้อนกินข้าวแล้ว สาปลามาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นี่ละ มามาซาปลามา นี่ครับ
เป็นไงเดี๋ยวตรงนี้นะ
อันนี้หอม อันนี้จะเป็นน้ำออด โอ้ผักเข้าบนนี่โอ้ผักเครื่องปรุงพี่น้องมามาสาปลาเนี่ยมาซอย โอ้
เอาเลยนะ
เอาครับ
เอาทุเรียนมา
นี่ครับเอาให้เมื่อวานนี่ครับเพิ่นได้ถือกล่องมาอย่างดีเพิ่นได้เบอร์เจ็ดกล่อง
ซิมก่อนซิมก่อน
ของป้าจัน
จิ้มจิ้ม
ซิมก่อน
ป้าจันมีแต่ในใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆ
โอ้เบอเริ่มเลย
นี่ล่ะ เพิ่นฝากมาแบ่งกันครับผมหลายผู้หลายคนพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ
กินให้ทั่วถึง
ห่วยคืนน้ำลายน้ำเลยเดี๋ยวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วผู้บ่มักก็บ่มักเด้เราพี่น้องเออวาดโอ้
อร่อย
เออ มีในหนึ่งก็แบ่งกันกินเนี่ย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ยกมือในแม่เลย
ป้าจันก็เพราะป้าจันไปได้เนาะป้าจันก็ได้ครับเพิ่นก็
หยอดโคตรก่อนหยอด
ก็
หยอดโคตร
ยากเวียกพี่น้องเพิ่นยากเวียกเนาะเมื่อวานนี่ก็มากอะได้ไปฝากไว้อืมสงสัยเพิ่นอิ่มพี่น้องแล้วเหลือแล้วเพิ่นว่ามาแสดงตัวตน
จะขยับคือ
ว่าได้รับทุเรียน
เอามาเปิดปลาร้า
จากคุณนิโคเรียบร้อยมาครับบัดนี้
ของแซ่บ
ผู้อยากกินข้าวกินน้ำอืมลุงค่ำก็พ่อลุงค่ำ
อ่ะพร้อมแล้วนะ
ขาดบ่ได้สองแม่ครัวพี่น้อง
มาเอาอัน
สามแม่ครัวผู้หนึ่งไปอยู่สารคาม เอาแซ่บๆเด้อโอ้ใส่เสื้อสีงามกันทุกคนเลยนะ
พอกันเนาะมัน เออ อันนี้ใส่ข้าวคั่วลงไป
อ๋อคือไงหอมๆเนาะข้าวคั่วเฮา
พอก่อนเนาะ
เติมความเข้มพี่น้องความแซ่บความนัวลงแล้ว เอาแบบ
อ่ะมาให้ตาใหญ่มาชิม
เอาไอ้ไส้ชิมมึงดูฝีมือ ฝีมือบ่แซ่บเปลี่ยนผู้เฮ็ดกับเขาวใหม่ได้อเฮา เนาะไอ้เนาะ แม่นซั่นไอ้เราว่าแม่นซั่นนะเอาแม่นก็แม่นอันใด
สวัสดี จับห้องเลย
เอาหอมลงบาดนี้
บอกครับมาบอก
บ้านเราแย่เงินสาเนาะ
แซ่บ
มาเด้อผู้ไก่ทางก็ได้ ทางไก่นะทางไก่
สิบล้อแล้วเขา
ยี่เด็กส่วนน่ะ คืนนี้น่ะ
ยางที่แก้วหรอยางที่แก้วหรอ คือบางต้นทุกแผ่น
มาครับฝีมือแม่บ้านทั้งพี่ อันนี้น้ำออดครับผมน้ำออด นี่ซาปลาปลาในหรือปลาอิตุเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้มส้มที่น้อง ฮ้อนมีลาบก็ต้องมีต้มสดคู่กัน พร้อมพัก พร้อมพันพร้อมจุพี่น้อง สายเลือดกับสายกรอบพี่น้องมะเขือเทศมะเขือคืน อ่าครับข้าวเที่ยงน้ำกันแซ่บๆน้ำกันครับผม
ห่อพันแม่นเอ
โอ้ยประธานมาพอดีพี่น้องว่าหาบ่ไหว ประธานมา ของต้อนของฝากไม่เพิ่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวไปเอา เอาออกจากตู้เย็นไว้เฉย
โอ้
ที่เราให้ ที่เอาบัตร มาถ่ายรูป
ตู้เย็นไม่หมด
เนาะให้เราเข้าเนี้ย
นึ่งดีกว่า
สวัสดีครับ
ได้ได้ได้ของมาฝากเลยลุงค่ำกัน
ได้ของมาฝากเลย
แต่น้อยเพิ่นหาอย่างมาแลกนะ
ครับสวัสดีครับวันแรกแล้วบ่มีอย่างมาเพิ่นสิเว้าให้
อืม
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าบ่เป็นหยังดอก เอิ้นมาเอาทุเรียนดอกพี่น้องของฝากเนาะทุเรียน
อันนั้นไม่ได้ไปอ่ะ
นึกเข้าเลยนะเข้ากับพี่คนละพาเลย
เดือนห้านะ
ยกมันมาหาตะคำที่ซ่า
ไหน
ซาป่าไปพุ่น
เออเออตัวที่หัวเด็กน่ะเฮิงบอก
เออ
โยมมาเมื่อผ้าก็ได้
ได้อยู่
โยมมาเมื่อผ้าก็ได้
เมนูต้องคนจานดูดิ
แต่ว่าบ่ปานใดดอกก็ได้เฮ็ดมักของปลาบ่มันหยังดอก
นี่สองนะเขาน้อยหินจะห้องเหมือนกัน เมื่อได้กินแล้วย้ำมาเมื่อนะโอ้ว่าแล้ว
แซ่บหมดเนาะ
เบิดเมืองมันมี
เห็นบ่คือว่าก็อยู่กับท้องป่านี่ว่ะ
ป่าเนี่ยมัน
อืม หัวเฮือนี่ไว้หนำลังอันดับแรกก็เป็นพื้นท้องก่อนนะ
เขาติดมือเล่นปูน
บ่เลี้ยวง่ายวะบอก
เหมือนเซ็ตมือเนื้อ
เฮ็ดผู้เดียวบอก
เดี๋ยว
เฮ็ดใจกระตัง
เห็นบานข้างกันนะบานอะไร แกะพื้นเก่าก็พื้นใหม่ใส่
เอามาปลูกกระเบื้องห้องน้ำแล้วหรอ
เอาที่เปิดเหลือผู้หนึ่งเมื่อวานที่กองนั้นนะ กับไปยิบเอากองนั้นมา อันนั้นหน่อย
ลุงค่ำก็ยิบ
หมอน
ฝากปลาแห้งไปให้อยุตินะพี่น้องเนาะได้ทุเรียนเราก็ได้ ช่วงนี้ก็บ้านพากันหมานอยู่ครับเดี๋ยวหมานก่อนครับพี่น้อง ที่ฝากไปให้พี่น้องเขาได้อยู่ได้กินน้ำกันนะครับเนาะ
แม่นแม่น
คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีเนาะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อทางพี่น้องทางพุ่นก็ได้ เอา ว่าจังไดเด้อไอ้ไง เอาเลยฉันว่า เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ